เราไปดูเรื่องที่ผู้ชมขอเข้ามากันนะคะ เกี่ยวกับอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้ง SpaceX และในไม่ช้าก็จะกลายเป็นเจ้าของ ทวิตเตอร์ หลังจากมหาเศรษฐีปิดข้อตกลง Take Over Twitter ก็มีความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางธุรกิจของ ซี อี โอ Tesla กับจีน และจะส่งผลอย่างไรกับแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ จีนมีอำนาจต่อรองอะไรเหนือ Tesla ไปดูรายละเอียดกันค่ะ จีนเป็นตลาดใหญ่อันดับสองของ Tesla ซึ่งสร้างรายได้ สี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรกของปีนี้ คิดเป็นรายได้ประมาณหนึ่งในสี่ของรายได้ทั้งหมดของบริษัท ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าแห่งนี้ คือ Tencent หนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดของจีน โดยซื้อ Tesla ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ ส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ในจีน อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปลายปีที่แล้ว ยอดขายของ Tesla เพิ่มขึ้นในจีน ในขณะที่โรงงานในเซี่ยงไฮ้ของบริษัทได้กลายเป็นศูนย์กลางการส่งออกที่สำคัญสำหรับตลาดอย่างเยอรมันและญี่ปุ่น รถยนต์ที่ผลิตในจีนของ Tesla มีสัดส่วนประมาณครึ่งหนึ่งของรถยนต์ที่จำหน่ายทั่วโลกในปีที่แล้ว แล้วจุดยืนของมัสก์ต่อจีนเป็นอย่างไร จนถึงตอนนี้ส่วนใหญ่มหาเศรษฐีคนนี้เลือกที่จะนิ่งเงียบในประเด็นที่ละเอียดอ่อน อย่างตอนที่โรงงาน Tesla ในเซี่ยงไฮ้ถูกปิดจากเหตุโรคระบาดในจีน มัสก์ก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรต่อสาธารณะ แต่เขามีปฏิกิริยาแตกต่างกับเหตุการณ์ที่คล้ายกันในสหรัฐอเมริกา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงงานเทสลาในเมืองฟรีมอนต์ รัฐแคลิฟอร์เนียถูกปิดเนื่องจากมาตรการโควิด มัสก์ตอบสนองโดยโพสต์บนทวิตเตอร์ว่า มันเป็นฟางเส้นสุดท้าย เทสลาจะย้ายสำนักงานใหญ่ และโครงการในอนาคตไปยังเท็กซัสหรือเนวาดาทันที เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา โฆษกพรรคคอมมิวนิสต์จีนปฏิเสธข้อกล่าวอ้างที่ว่า จีนจะใช้เทสลาเพื่อหาข้อได้เปรียบกับทวิตเตอร์ภายหลังมัสก์เข้าซื้อกิจการ โฆษกคนนี้กล่าวว่า ข้อกังวลและการคาดการณ์เหล่านี้ไม่มีมูลความจริงเลย แต่จากเหตุการณ์ที่เผยมาตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะบอก